เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำชิคเก้นราเมงกันนะคะ แล้วก็จะเทแป้ง
Make four, four.
เทลงไป ให้หมดเลยนะคะ ทำให้หายเป็นก้อนนะคะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ
Water in, water,
แล้วก็นวดให้เป็นก้อน
water.
แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ
Like this, like this.
โอ้ยสนุกอ่ะ
Like this. Just mix, just mix.
พอขยำเข้ากันเสร็จแล้วค่ะ คราวนี้เราก็นวด ให้มัน เข้าเนื้อแล้วก็เนียนๆนะคะ
Press, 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 press.
แล้วก็จะบี้ให้มันแบนๆนะคะ
Okay, okay, good, good.
Like this.
Press, press.
กดลงไปนะคะ
Oh, no, no, don't, no, no.
เดี๋ยวเราก็จะเอา ปั่นให้มันแบนๆลงเครื่องนะคะ
Quick, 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 quick. Yeah, yeah. This way, this way.
แล้วก็ทำไปอีกทางนะคะ
This way.
พอจากหลังจากที่เราหมุน10 รอบเราก็จะได้เนื้อที่เนียนมากเลยนะคะ smooth เราก็จะพักไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ เมื่อเราพักไว้นะคะเขาก็บอกว่าให้เราเอาวางแนวเฉียงค่ะ หมุนไปแค่รอบเดียวเอง นี่เราได้เนื้อเนียนมากเลย
Sorry, next. Next, next. Again, do it again, do it again.
แล้วเราก็วาง
Do it again.
พักแล้วก็ให้มันรูดให้เนื้อมันเนียนที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะได้ ที่นี่
Finish. The next, this way. Again.
แล้วก็ไว้อีกฝั่งนะคะ แล้วเราก็หมุน เราสลับด้านตลอดค่ะ
Again.
ให้เนื้อมันเนียน เราจะได้เส้นราเมงที่สวย
Okay.
เราก็จะใส่ถุงหมักไว้นะคะ
Okay, thank you.
เนื้อเรียบมาก หลังจากที่หมักไว้แล้วเราก็ เปลี่ยนระดับนะคะ มันก็แบนลง แล้วเราก็เอามารีดอีกครั้งนะคะ
Together.
ตาหนูเร็วๆ
More, more, more.
ไม่ต้องแล้วมั้ง เราต้องชั่งน้ำหนักให้ได้100 กรัมนะคะ นี่ได้100 กรัมแล้ว เอาทูดี
Okay, into the basket.
แล้วเราก็เอาใส่ตรงนี้
Okay, okay.
นี่คือถุงที่เขาให้ตกแต่งนะคะ เราสามารถตกแต่งได้เลย เราจะตกแต่งตรงไหนก็ได้ นี่ อันนี้ด้านหลังก็จะมีให้เขียนชื่อคนทำนะคะ ผู้ทำ และให้เขียนวันที่ก็เขียนปี เดือน วัน อย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมาปรุงเส้นกัน ก็จะมีน้ำมันงา น้ำซุปไก่ แล้วก็สแกนนะคะ เราก็จะเอาเส้น ที่ร้อนๆจากเตาใช่ไหมคะ ฉีดอันนี้ลงไป กับอันนี้นะคะ แล้วเราก็รีบคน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  แค่10 วินาทีนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเทใส่ตรงนี้ค่ะ
はい。
เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันค่ะ
10 seconds. Go, go. No 10 seconds. Okay, go, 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 go.
ทำ
Please.
แล้วก็ค่อยๆโกยใส่ตรงนี้นะคะสองมือ
Okay, good.
ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะนำมาทอดนะคะ ให้มัน ไม่ติดกันนะคะ ให้มันกระจายนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาทอด นากีมา โอ้ย น้ำมันเดือดแน่ มาม่าชัดๆเลย ราเมงยังไง
เราทำมาม่า
เราจะนำไปใส่ราเมงที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย
はい、どうぞ。はい、2番さん。はーい。はい、こちらです。ありがとうございます。
หลังจากที่เขาทอดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะบรรจุซองให้เรา เราก็ได้ตกแต่งซองเองด้วยนะคะ แล้วพอเราทำเสร็จเขาก็จะมีราเมงให้เราสูตรต้นตำรับให้เราชิม และถ้าเราอยากได้เป็นห่อจิ๋วๆน่ารักแบบนี้นะคะ เราสามารถซื้อได้ตามร้านทั่วไปค่ะ